ชุมทางดาวทอง
ไอ ดี ศูนย์แปด เมสิริณัฏฐ์ วงศาชัย แม่ค้าสาวสวยตัวจี๊ดที่มีร้านตัดชุดผ้าไหมที่อุดรธานี
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นจริง ๆ แล้วก็การได้ร้องเพลงอะค่ะ แล้วก็ได้ทำให้คนอื่นมีความสุข มีรอยยิ้มก็มีความสุขมากๆแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ความสามารถพิเศษทำอะไรรำอะไรอะ
ดีดไหค่ะ
ดีดไหด้วย
แต่หนูไม่มีไหเลยค่ะ
ไม่มีไห
หนูหนูขอพี่โอบะมากเลยหุ่นเขาเป็นหน้าเป็นไหมากเลย
ทำไง
เป็นไห
ต้องโค้งค่ะ โค้ง
โค้งเป็นไหน้อง
หนูหนูแนะนำหันหันข้างดีกว่าค่ะ มันจะ มันดูไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่
อะไรเป็นอะไรพี่
ไม่ไม่
รู้สึก
ไม่ไม่ดีดเป็นจังหวะพี่ ตึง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 ก็ต้องดีดทีนี่จะลงก็ไม่ลงตัวเก่งอยู่นั่นมันจะถึง
เออลีลาใช้ได้เลย
วันนี้
วันนี้จะมาร้องเพลงแบบดีดไหไปด้วยไหม
วันนี้จะมาถ่ายทอดในผลงานเพลงที่เป็นเพลงช้า
น้องเมย์จะร้องเพลงอะไรคะ
ขีดอันตราย
เฮ้ย
อันตรายด้วย
เหมือนกัน
แบบว่าปะทะกันไปเลยค่ะวันนี้รถปิกอัพกับจักรยาน
ใครแล้วใครเป็นปิกอัพ
ให้เขาเป็นปิกอัพก็ได้
แล้วหนูอะ
เดี๋ยวหนูจะเป็นจักรยาน แอล เอ เอง
อุ้ยอยาก เห็นหนูเป็นจักรยานแล้วพี่อยากจะถีบจักรยานเลย
ต้องไปฟัง
ขี่ดีกว่าค่ะขี่ดีกว่า
เขาจะให้ปั่นเอาปั่นอ่าน้องเมย์ครับผมขีดอันตรายจ้า
ถ้าหากมันลบออกได้ง่ายๆคือไฟใน memory card คงลืมหมดรสชาติความเจ็บตอนที่เกือบขาดใจ ยังคงจำได้ทุกเรื่องราววันที่เจ้าแลนนำเขา ไป อายสุดลงห้องให้เกือบพื้นดินริม ทาง อยากยืนขึ้นซอง ย้ำน้องจากไป แต่ก็ยืนมาไว้ เจ็บหลายยังจำก็สิผ่านมาได้ ขีดอันตรายบ่ตายจังยัง บ่มีเจ้าคอยร่วมทางเหมือนมีเพียงรักแต่บ่มีลม หายใจ อาจสิเป็นผลบุญทำมาจังรักษาชีวิตมา ได้ รอดแบบทุรนทุราย ขีดอัน ตราย ถ้าหากมันลบออกได้ง่ายๆคือไฟใน memory card คงลืมหมดรสชาติความเจ็บตอนที่กับขาดใจ อยากยืนขึ้นสองย้ำน้องจากไป แต่ก็ยืนมาไหว เจ็บหลายยังจำก็สิผ่านมาได้ ขีดอันตรายบ่ตายจังยัง บ่มีเจ้าคอยร่วมทางเหมือนมีเพียงร่างแต่บ่มีลมหายใจ อาจสิเป็นผลบุญทำมาจังรักษาชีวิตมาได้ รอดแบบทุรนทุราย ขีดอันตราย
เป็น ออยแสงสินในอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ใช่
นะฮะก็อุ้ยตกใจ ขึ้นมาดูข้างบนกันดีกว่าพี่นนท์ครับเป็นไงครับ
เสียงดีครับเนื้อเสียงดีแล้วก็ร้องดีถ่ายทอดอารมณ์ดีแล้วก็มีความเป็นธรรมชาตินะครับอาจจะมีศิลปินหน้าใหม่อีกสักคนที่เป็นไม่เหมือนใครแบบนี้เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณครับ
เจ๊ครับ
ผมฟังน้องเมย์นี่ผมต้องหลับตา นะครับผมเห็นภาพผู้ชายหล่อๆคนหนึ่งนะครับร้องเพลงนี้ได้ดีนะครับมีเนื้อเสียงที่ดีนะครับพอช่วงหลังๆผมจะผมลองลืมตาดูนะครับว่า ในบุคลิกที่เขาทำมาแต่งมาเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็ร้องเพลงเป็นผู้ชายเนี่ยมันกลับทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ขัดกันเลยรู้สึกว่าเราดูแล้วเรามีความสุขผมว่าน่าสนใจขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เสียงไม่น่าสนใจ
สำหรับน้องเมย์เองก็รอบคัดเลือกผมกับพี่กบคุยกันนะครับบอกว่าเอ้ยเด็กคนนี้ น่าสนใจคือมี character ที่เนี่ยตามที่เราเห็นนะฮะแล้วก็แก้วเสียงค่อนข้างจะโอเคนะฮะแล้วเธอก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับก็มีพลาดตรงเสียงหลบนะครับอันนี้ต้องต้องไปฝึกใหม่แล้วก็ชื่นชมเรื่องการแต่งกายนะฮะเป็นเป็นชุดอะไรครับ
เป็นชุดผ้าไหม
อ๋อสุดยอดครับสุดยอด
อันนี้เป็นผ้าไหมตีนแดงสุรินทร์ค่ะ
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมนะครับ
ตัดใส่เองค่ะ
ตัดใส่เอง
โอ้เก่งมากนะครับตัดเองด้วยชื่นชมครับชื่นชมเมย์ขอให้ได้ไปต่อนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ